เกม Stick War Legacy เริ่มจาก ไม่ เดี๋ยวทำไมมาหน้าเนี่ยอ๋อ มันไม่ใช่ใหม่ละ อินยังจำได้ไปละเป็นของเก่ามันบันทึกไว้เอง คนยักษ์เอานี้ไป มีแค่นี้เหรอ โอ้ยเนาะ นี่ ยากมาก เดี๋ยว อ๋อเหลือยากมากโอเคไปกัน อะไรอ่ะ อ๋อรถหลอดมา เล่น โอ้ ยิงหัว ยิงหัวเดี๋ยวเอามาใหม่ ดูภารกิจก่อน เดี๋ยวไม่ใช่นี้ ภารกิจ ยัง จบแคมเปญโดยไม่ใช้แต้ม อัปเกรดเลย โอ้ ใครจะไปทำได้ฟะ เฮ้ย ล็อกหน้าจอ น้ำ
Attack.
เดี๋ยวค่อยทำที่หลังนะ ไม่อัพไม่สกินเนี่ยมันยาก damage ไม่เข้าเลย ไปจัดการเลยมอเตอร์อีกรถวาด มา ดิคือมีใส่คือมี เปี้ยง ตูม โอ้ย ตายหมด
Attack.
เป็นไร เปี้ยง เปี้ยง ไปแตก ครับตีอย่างบ้าคลั่ง กระโดด เออ คือแตก เปียต้น หีบ ไม่ได้เหรอ ต้องเก็บหีบจากไหนอะ
Attack.
ไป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  ขุดเหมือง ขุดไป ไปตบเลย นักดาบเหย ไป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  เออ เปี้ยง เอานัก ขุดก่อน เอาไปเปี้ยง เป่ง เออเล็งแต่นักขุด เล็งนักขุดก่อนไม่ใช่ขุดเหมือง โอ้ยเรียกมาทำไมฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เล่นประมาณ10 นาทีของจริง เออ
Attack.
ไม่ไหว มาช่วยกันตบหน่อยเพื่อน เย้ย เออ เออ ประชาธิปไตยจัดการ เห็นเพื่อนโดนฆ่าต้องช่วยเพื่อน ไม่ใช่ไปยืนตีบ้าน จนเพื่อนตายหมด เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เรียกมาเพิ่มเรื่อยๆเรียกมาโอเคแตก จบแล้วพวกเอง ไม่ได้หรอกแบเบแบเบ
Shopee Student Club.
อุ้ย ไม่สนเปิดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เกลือ ไม่โลกนี้มันช่างโหดร้ายจัง ไม่มีอะไรซื้อเลย ลูกทอง หีบคิตตัน ไปด่านนี้ ตึ๊ดดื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 ดดึงดึง
Attack.
ไปไปไปเพื่อนไปบุกกัน เฮ้ยเฮ็ด เฮ้ย เปิดมาก็จะจบแล้ว แล้วอย่าใช้วิธีการนี้ดิ ได้เพื่อเองลุม ไหวเออ มาดิ คุณลูกธนู ปัง เออ เออ เปี้ยง เออ เออ easy จบด่านจอมเวทก็จบคลิปแล้ว ไป
Attack.
ไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งไป เออขุด เตรียมกองทัพ นักดาบ ไปบุกเลยดีกว่าเหลือตั้ง2 นาที
Attack.
ไปบุกเลย เปี้ยง ทั้ง เรียกว่าสายแทง ก็ตบเลยเดี๋ยวสกัดไว้
Defend.
รอมันออกมาแล้วค่อย
Attack.
อุ้ยโคตรยากเลย ก็ แตก
Defend.
โอ้ยเรียกกำลัง
Attack.
เปี้ยง เยอะ เปี้ยง เออแตก เรียกว่าตาย อยากมาก็อ้า มาดิ มาที่บ้านดิ เดี๋ยวจะเจอถึง โอ้ย มา เออ มาดิ มาเร็ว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 
Attack.
เออ นี่เขาเรียกว่ากำจัด เออ อย่าบึ้มนะ เออ บอกว่าอย่าบึ้ม ไม่บึ้มก็แตกอะ
Man swords.
ขอเปลี่ยนใหม่แล้วกัน เป็น 11 นาที ไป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  บุกบุกบุก บุกบุกเลย เอาเสกมาเพิ่มอีกแล้ว ไม่ได้ใช้โปรแล้ว ลบทิ้งแล้ว เออ อยากเล่นแบบทำอาชีพนี้ให้หมด เออ เป้ง เร็ว โอ้ย เร็วๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เร็วๆๆๆ